อุปสรรคใดๆในโลกนี้ เขานั้นมีเอาไว้ให้เราข้าม อย่ายอมแพ้แต่จงพยายาม อยู่ที่ความคิดรู้สู้ที่ใจ
ดุจร่มโพแผ่กิ่งใบให้คุ้มเกล้า ดุจขุนเขาตั้งตระหง่านไม่หวั่นไหว
หลวงพ่อธรรมชโย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ณ อำเภอพรหมบุรี
องค์ธรรมใจ
จังหวัดสิงห์บุรี
คงสง่า
สำเร็จการศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
วันธรรมยังสาดแสงยังเปล่ง
กรุงเทพมหานคร เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ได้รับฉายาว่า ธรรมชโย แปลว่า ผู้ชนะโดยธรรม การบวชของท่านเป็นการบวชอุทิศชีวิตแก่พระพุทธศาสนา ด้วยมโนปณิธานที่จะเผยแผ่พระพุทธธรรมให้กว้างไกลสู่ชาวโลก หลวงพ่อธรรมชโย พระมหาเถระผู้ทรงคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาตลอดมา เป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตสมณะพระแท้ ด้วยคุณธรรมทุกด้าน เช่น ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเด็ดเดี่ยว รักความสะอาด มีระเบียบ มีความเมตตา มักน้อย สันโดษ รักการปฏิบัติธรรม ด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย แรงใจ ที่ท่านทุ่มเทให้กับงานพระพุทธศาสนา โดยรวบรวมศิษย์จากกลุ่มเล็กๆ ช่วยกันพลิกผืนดิน จากทุ่งนาฟ้าโล่ง เริ่มจากพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่ เมื่อ ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมา ณ ตำบลคลองสาม จังหวัดปทุมธานี ให้มาเป็นวัดพระธรรมกายที่สง่างามในปัจจุบัน ด้วยมโนปณิธานอันมุ่งมั่นว่า จะสร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนดีที่โลกต้องการ ปัจจุบันวัดพระธรรมกาย เป็นศูนย์รวมในการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ และเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสำหรับชาวพุทธทั่วโลก ได้จัดตั้งวัดและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างแดนทั่วภูมิภาคของโลก จำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ ศูนย์สาขา ภารกิจสำคัญคือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรม ผ่านโครงการต่างๆมากมาย ให้กับประชาชนทั่วไปและเยาวชนที่เป็นอนาคตของชาติ โดยสร้างศาสนทายาทให้เกิดขึ้น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนับแสนรูป ในการจัดโครงการบวชพระภิกษุและสามเณร ผ่านโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ทุกปีมาตลอดต่อเนื่อง การช่วยเหลือพุทธบุตร คณะครู ข้าราชการทหาร ตำรวจ จากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยจัดมอบสิ่งของบริโภคและปัจจัย เพื่อการหยัดสู้รักษาพระพุทธศาสนา ไม่ให้สูญหายไปจากแผ่นดินปลายด้ามขวานของประเทศไทย ผ่านโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูปทั่วไทยมานาน ยี่สิบ ปีจนถึงปัจจุบัน การปลูกฝังคุณธรรมให้กับเยาวชนในสถานศึกษาทุกระดับชั้น ผ่านโครงการทางก้าวหน้าเด็กดีวีสตาร์ นอกจากนี้ยังมีพันธกิจร่วมกับสหธรรมิกจากนิกายต่างๆทั่วโลกเพื่อโรมสงฆ์ในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองเหมือนสมัยพุทธกาล โดยตั้งปณิธานว่า พุทธบุตรต้องเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว ความสำเร็จนี้เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของคณะพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ทำให้องค์กรพุทธศาสนา หน่วยงานต่างๆทั่วโลกได้มอบเกียรติบัตร พร้อมรางวัลอันทรงเกียรติมาให้มากมาย เพื่อรับรองและชื่นชมผลงานที่หมู่คณะวัดพระธรรมกาย ได้ทุ่มเทสร้างสรรค์มาตลอด ห้าสิบสี่ ปี โดยมีหลวงพ่อธรรมชโย เป็นบุคคลสำคัญยิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวง ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้เป็นวันคุ้มครองโลก และเป็นวาระมหามงคลยิ่ง ที่จะฉลองอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปี วันคล้ายวันเกิดแด่หลวงพ่อธรรมชโย คณะศิษยานุศิษย์จึงพร้อมใจกันแสดงมุทิตาสการะ โดยจัดงานถวายมหาสังฆทาน หนึ่งหมื่น วัดทั่วไทย ถวายเป็นกตัญญูบูชา ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ตลอดชีวิตของหลวงพ่อธรรมชโย นับว่าได้สร้างคุณูปการมากมาย ให้กับพระพุทธศาสนา สังคม ประเทศชาติตลอดมา ทุกความทุ่มเท ทั้งแรงกาย แรงใจของท่าน ก็เพื่อสร้างสันติสุข และสันติภาพ ให้เกิดขึ้นกับโลกอย่างแท้จริง